สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 เวลา 12:40 น.นางคำพลอย วิเศษขันธ์ อายุ 52 ปี อยู่บ้านเลขที่ 143 หมู่ 2 ตำบลสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจโทสิงหราช แก้วเกิดมี พนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีว่า ตนและสามีขับรถกระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีดำ หมายเลขทะเบียน บใบไม้ลอลิง 8745 อุดรธานี เข้ามาจอดอยู่บริเวณหลังปั๊มน้ำมันเอสโซ่ ถนนอุดรดุษฎี เขตเทศบาลนครอุดรธานี จากนั้นตนก็พากันเดินเข้าไปจับจ่ายซื้อของ เช่นเต่า นก หอย และปลาไหล เพื่อนำไปปล่อยสะเดาะเคราะห์ หลังจากหมอดูทักท้วงว่ากำลังมีเคราะห์กรรมอย่างหนัก หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 20 นาทีกลับมายังรถ ปรากฏว่าถังแก๊สสีเขียวขนาด 15 กิโลกรัมที่ใช้เชือกผูกติดไว้กับท้ายกระบะรถ เพื่อจะนำมาเติมแก๊สถูกคนร้ายไม่ทราบว่าเป็นใคร ได้ใช้มีดตัดยกเอาถังแก๊สไป สอบถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้เห็น จึงได้มาแจ้งความดังกล่าว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน เพื่อเป็นเบาะแสในการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว